สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการอโรคาวาไรตี้ในเทปพิเศษของเราค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะและแน่นอนค่ะตอนนี้เรากำลังอยู่กับอาจารย์วิโรจน์ ตั้งวาณิชย์ผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมจีนค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ你好
ในฐานะที่อาจารย์เป็น brand ambassador ให้กับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะอาจารย์ได้เคยไปเยี่ยมชมโรงงานที่ประเทศไต้หวันไหมคะ
อันนี้เป็นเงื่อนไขข้อหนึ่งเลยนะครับว่าอาจารย์วิโรจน์เนี่ยจะต้องเดินทางไป
ค่ะ
นะครับถ้าไม่เดินทางไปจะไม่ต่อสัญญา
อืมค่ะ
ต้องไปเห็นกับตา
<laughs> ค่ะ ต้องให้รู้จริงเห็นกับตาว่าทำอย่างไรอะไรยังไงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจะมาโมเมอะไรอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับก็พอไปถึงเนี่ย เขาก็ไม่ได้อยู่ในใจกรุงไทเปเลยนะถ้าอยู่ใจกลางกรุงไทเปอาจารย์ก็ยัง
อืม
question อยู่ก็ยังจะต้องสงสัย
ค่ะ ค่ะ
ว่าเรากำลังจะผลิตสารธรรมชาติอย่างนี้เนี่ยแต่อยู่ใน
ใน
มหานครที่เต็มไปด้วยมลภาวะไปหมดเลยอย่างเงี้ยมันจะเป็นไปได้อย่างไร
ที่มีมลพิษอืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปล่าเลยพอลงไปถึงเนี่ยเขาก็ขับรถพาเรานู่นไป5 ชั่วโมง ออกไปเลย
จาก คือจากไทเป นั่งอาจารย์ต้องนั่งรถ5 ชั่วโมง
ไทเปเนี่ยอยู่ทางเหนือของ
ค่ะ
ไต้หวันนะครับก็ลงใต้
ค่ะ
ลงมาอยู่ตรงสะดือไต้หวันเลยทั้งแหล่งวัสดุภูมิอากาศ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อะไรภูมิศาสตร์
ค่ะ
ทุกอย่างมันลงตัวเหมาะเจาะอาจารย์ไม่รู้ก็ขนลุกเลยก็พอเข้าไปถึงใน โรงงานในขั้นแรกเนี่ยก็ได้เจอกับเจ้าของเขา
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นคนไต้หวัน
ค่ะ
สิ่งที่ประทับใจมากเลยก็คือ ผู้นักวิจัยของเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นคนไต้หวันนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปเรียนอยู่ที่อเมริกา โอ้เขามีผลงานเยอะมากที่อเมริกาแล้วก็จะไม่กลับเขาจะไม่กลับไต้หวันแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
และบังเอิญเนี่ยเจ้าของโรงงานนี้
ค่ะ
ไปขอร้องซื้อตัวก็ไม่มานะ
อ๋อซื้อไม่ได้ด้วยเงินด้วย
ซื้อไม่ได้ด้วยนะต้องไปคุย
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าความรู้ตรงนี้เนี่ยนะโอเคทางวิทยาศาสตร์ของอเมริกาเนี่ยเจริญมาก
ค่ะ ค่ะ
คุณจะเอาไฮเทคขนาดไหนก็มีเอาเครื่องมือขนาดไหนก็มีเอาเครื่องสกัดขนาดไหนก็มีอะไรมีหมด แต่คุณอย่าลืมนะว่าคุณเป็นคนจีนแล้วคุณเนี่ยมีวิทยาการ 5,000 ปี คุณยังต้องเอาไอ้ความเจริญของอเมริกานั้นน่ะ
ค่ะ
กลับมาเพื่อที่จะ
ค่ะ
มาขุดนะคะมาขุดไอ้ขุมทรัพย์อันนี้เนี่ยขึ้นมาเพื่อจะเป็นประโยชน์กับมนุษยชาติ
ค่ะ ค่ะ โอ้นี่แหละโอ้โฮ
โอ้แล้วฮีก็กลับมาพอกลับมาถึงเนี่ยก็
ค่ะ
มาวิจัยอะไรก็มาวิจัยเรื่องเห็ดนี่แหละ
ค่ะ
โอ้โหพอไปถึงนะอาจารย์ว่ายังไม่ไปดูโน่นนี่นะฉันต้องมาดูคนก่อน ว่าพื้นใจของคนนี่เป็นอย่างไร
ค่ะ
พอพื้นใจคนดีแล้วนะอะไรทำออกมามันก็จะดี
แล้วตัวขั้นตอนกรรมวิธีการผลิตล่ะคะ
เราก็ไม่ได้เข้าไปดูอะไรมากมายเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นลาย สายการผลิตไง
ค่ะ
ไปดูถึงตรงที่ สกัดอย่างไรนะครับออกมาแล้วเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนไอ้ตรงที่ไอ้ขวดจะวิ่งไปยังไงยังไงตรงนั้นแน่นอนเราไม่ควรเข้าไปแล้วล่ะเพราะเดี๋ยวเราจะถูกพัวพันเข้ามาในเครื่องจักรอะไรเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ แต่ที่มั่นใจก็คือเรื่องของคนนั่นเอง
คนเรื่องของคนนั่นเอง
นะคะ ทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายนะคะถ้าดีทั้งสองอย่างได้ถือว่าชีวิตโอ้สมบูรณ์แล้วเนาะอาจารย์นะคะ
พอแล้ว
พอแล้วนะคะไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนะคะ
<laughs>
วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์วิโรจน์ ตั้งวาณิชย์ค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมจีนเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ให้ข้อมูลแล้วก็สาระดีๆมากมายค่ะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับเสีย
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะสถานที่ดีๆแห่งนี้ค่ะเต๋าการ์เด้นเฮลท์สปาแอนด์รีสอร์ทค่ะรีสอร์ทเพื่อการดูแลสุขภาพนะคะวันนี้นะคะเราได้สาระมากมายเลยนะคะได้ไปเรียกว่าเหมือนกับไปเยือนถึงโรงงานที่ไต้หวันจริงๆเลยค่ะของน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะในครั้งหน้าค่ะอย่าลืมกลับมาติดตามกับรายการอโรคาวาไรตี้เรามีสาระสุขภาพดีๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะฟ้ารุ่นรุ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะพร้อมกับอาจารย์วิโรจน์ด้วยนะคะไปแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจเจียน
ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ สนับสนุนให้คนไทยมีสุขภาพดี โดยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัสของขวัญจากธรรมชาติ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ